แม่อาร์ตหวังแค่นั้นเองว่าให้พวกหนูนำวิธีการนำธรรมะของแม่อาร์ต ไปใช้เพราะว่าแม่อาร์ตใช้ได้ผลมาแล้ว นะคะสิ่งที่แม่อาร์ต พูดทั้งหมดเป็นสิ่งที่แม่อาร์ตทำมาแล้วทั้งสิ้นไม่ได้ปรุงแต่งมาพูดนะคะ ใครตามแม่อาร์ตมาหลายๆปีจะรู้เลยว่าแม่อาร์ตพูดไม่ผิดจากเดิม เพราะว่าไม่ได้จำมาพูดมันเป็นสิ่งที่อยู่ในตัวแม่อาร์ตอยู่แล้วก็เลยทำให้แม่อาร์ตสามารถพูดแล้วมันก็ยังเหมือนเดิมเพราะมันคือสิ่งที่เราเป็นอยู่อย่างนั้นนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยแม่อาร์ตมองว่าเด็กรุ่นใหม่อะค่ะโอกาสที่เขาจะ มาศึกษาคำสอนพระพุทธเจ้าจริงๆ นะคะมันจะค่อนข้าง ยากนะคะมันจะไม่ค่อยมาศึกษาแบบจริงจังนะคะ แล้วปัจจุบันข่าวอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องศาสนาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยดีนะคะก็เลยทำให้เด็กรุ่นใหม่ไม่มีศรัทธาน้อยอะค่ะ แล้วพอแม่อาร์ตก็เลยมองว่าพอตัวเองเนี่ย นำคำสอนพระพุทธเจ้านะคะ มาปฏิบัติแล้วสามารถเขาเรียกอะไรมาสามารถอธิบายเป็นวิธีการนำไปใช้โดยวิธีการเข้าใจง่าย แล้วอธิบายเป็นในเชิงวิทยาศาสตร์นะคะเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีไม่ได้พูดขึ้นมาลอยๆไม่ได้พูดจากการทรงจำมาเป็นการพูดจากการปฏิบัติจริงมันเลยทำให้เด็กรุ่นใหม่พอมาฟังแม่อาร์ตลูกแม่อาร์ตเป็นเด็กรุ่นใหม่เยอะมากนะคะเป็นส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นด้วยซ้ำเข้ามาฟังแล้วเข้าใจ สิ่งที่แม่อาร์ตสื่อสารอันนี้แหละค่ะคือสิ่งที่แม่อาร์ตต้องการนะคะเพราะว่า เด็กรุ่นใหม่อย่างพวกหนูเนี่ยจะเป็นเนื้อนาบุญของโลกในอนาคตแล้วก็จะสามารถขับเคลื่อนคำสอนพระพุทธเจ้าวิธีการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ย ยาวนานนะคะสามารถเข็นธรรมจักรนะคะช่วยกันให้ศาสนา ยังคงอยู่นะคะเท่าที่เราจะสามารถทำได้ค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะค่ะ